โอ้โหอะไรวะเนี่ย หัวขาวอีกแล้วเรา รถก็ติดติด สวัสดีครับผม รถติดกันจังนะวันนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้คันนี้เนียนจริงนะ
สวยมาก
เนียนกิ๊บเลยอ่ะ
แม่ง แต่หมดไปเยอะมากกว่าจะเรียนนะ
เพราะว่ากูว่าหมดเป็นล้านอ่ะเฉพาะค่าทำนะ
กว่าจะได้ภาพเนี่ย โอ้ เห็นยัง อ้าวในเหมืองก็อยากขับซุปเปอร์เทอร์โบเอ็นดูรา เขาหารถขับอยู่
เตรียมรับรถด้วยครับเสร็จแล้วคันนี้เฮ้ยแผ่นใต้ท้องเอามายังไงบุญโฮม บุญโฮม แผ่นใต้ท้องสั่งสมยัง
เดี๋ยวจะขับไปให้ส่งฝั่งนู้นพี่เซนเซอร์แม่งลบไม่ลงว่ะ
ใส่ฝั่งโน้นเซ็นเซอร์อะไร
ECT เซนเซอร์
มันคืออะไรวะ นี่ใส่ฝาคาร์บอนไปนะฮะ พวกงานกันชนน่ะโทรเข้าเบอร์คุณโอมเลยครับ มาถามตรงนี้ผมก็ไม่งงๆนะโทรถามเบอร์คุณโอมเลย อ๋อ ชุดใหญ่ฮะคันนี้ สียุบตัวเอามาดูครับ
E2185
ฝาจอด GK งานดิบพา
เปิดฝาโปรงหน่อย
ครับ
โชว์งานเทอร์โบหน่อย
ที่ร้านนะครับแล้วก็จะเข้ามา
โอ้โห มัน 1,800เทอร์โบโรงงาน
ที่สุดของแจ้
ได้ครับต้องเคลียร์ครับ
โอมหยิบแผ่นใต้ท้องมาหน่อย
RX8 เซ็ตโบได้ไหม RX8 เซ็ตโบได้ไหมครับ
ได้ดิครับ
ได้ครับ
เขาก็เซ็ตกันไปแล้วนี่
นี่ไงโอ้
ครับผม
ฟังเสียงท่อหน่อยฟังเสียงท่อหน่อยไทเทเนียม เฮ้ยขอ ติดเครื่องหน่อย
ครับ ครับ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ พูดนะครับ RX8 เซ็ตเทอร์โบงบประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะ
60,000 70,000
ประมาณ60,000 70,000ครับงานเทอร์โบ ครับผมไม่รวมดุลนะครับ ครับผม ครับครับผม
อ๋อไทเทเนียมแท้นะเว้ย แรดแรดนะฮะเน้นแรดนะฮะ นุ่มไหมเสียงนุ่มไหม เน้นแรดนะฮะ โอ้โห แรดยันไส้อะ ไส้ยังสีสวยอะนะฮะ นะครับ งามไหมงามไหม ไทเทเนียมแท้แบบนี้ 6,900 นะฮะ นะครับสนใจทักมานะครับไม่ใช่เลสชุบสีนะเฮ้ย ไทเทเนียมทั้งลูกนะฮะเขาเรียกรุ่นไฮบริดรุ่นไฮบริดจะ 6,900 ถ้าเป็นรุ่น fully จะ 9,900 นะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใส่แผ่นใต้ท้องซิ่งด้วยนะครับเพราะว่าคือจริงๆแผ่นใต้ท้อง โอ้โหอะไรเนี่ย หัวขาวอีกแล้วเรา รถก็ติดติด สวัสดีครับผม รถติดกันจังนะวันนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้คันนี้เนียนจริงนะ
สวยมาก
เนียนกิ๊บเลยอะ
แม่ง แต่หมดไปเยอะมากกว่าจะเรียนนะ
เพราะว่ากูว่าหมดเป็นล้านอ่ะเฉพาะค่าทำนะ
กว่าจะได้ภาพเนี่ย โอ้ เห็นยัง อ้าวในเหมืองก็อยากขับซุปเปอร์เทอร์โบเอ็นดูรา เขาหารถขับอยู่
เตรียมรับรถแล้วครับเสร็จแล้วคันนี้เฮ้ยแผ่นใต้ท้องเอามายังไงบุญโฮม บุญโฮม แผ่นใต้ท้องสั่งสมยัง
พี่เซนเซอร์แม่งลบไม่ลงว่ะ
ใส่ฝั่งโน้นเซ็นเซอร์อะไร
ECT เซนเซอร์
มันคืออะไรวะ นี่ใส่ฝาคาร์บอนไปนะฮะ พวกงานกันชนน่ะโทรเข้าเบอร์คุณโอมเลยครับ มาถามตรงนี้ผมก็ไม่งงๆนะโทรถามเบอร์คุณโอมเลย อ๋อชุดใหญ่ฮะคันนี้ สียุบตัวเอามาดูครับ ฝาจอด GK งานดิบพา
เปิดฝาโปรงหน่อย โชว์งานเทอร์โบเลย
ที่ร้านนะครับ
โอ้โห มัน 1,800เทอร์โบโรงงาน
ที่สุดของแจ้
ได้ครับต้องแชร์ครับ
โอมหยิบแผ่นใต้ท้องมาหน่อย
RX8 เซ็ตโบได้ไหม RX8 เซ็ตโบได้ไหมครับ
ได้ดิครับ
ได้ครับ
เขาก็เซ็ตกันไปแล้วนี่
ครับผม
ฟังเสียงท่อหน่อยฟังเสียงท่อหน่อยไทเทเนียม เฮ้ยขอ ติดเครื่องหน่อย
ครับ ครับ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ สักครู่นะครับ RX8 เซ็ตเทอร์โบงบประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะ
60,000 70,000
ประมาณ 60,000 70,000ครับงานเทอร์โบ ครับผมไม่รวมดุลนะครับ ครับผม ครับครับผม
อ๋อไทเทเนียมแท้นะเว้ย แรดแรดนะฮะเน้นแรดนะฮะ
ฮัลโหลครับ
นุ่มไหมเสียงนุ่มไหม เน้นแรดนะฮะ โอ้โหแรดยันไส้อะ ไส้ยังสีสวยอะนะฮะ นะครับ งามไหมงามไหม ไทเทเนียมแท้แบบนี้ 6,900 นะฮะ นะครับสนใจทักมานะครับเฮ้ยนะครับล้องานออโต้ดีใหม่ไม่รู้ครับเพราะผมไม่ได้ขายงานออโต้ออปชั่นครับ นะครับ ผมขายงานของผมครับ ผมไม่ได้ขายงานออโต้ออปชั่นนะครับ ผมมีงานสวยกว่านั้นครับ ชัดเจนไหมฮะ ล้อมันดีทุกโรงงานแหละครับนะครับถ้าเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานมันดีหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นออโต้ออปชั่นโปรแม็ก เนี่ยเหม็นเหมือนอะไรตายเลยเนี่ย มึงนั่งกันมึงไม่เหม็นเหรอวะ
ไม่ได้กินมันต้องไม่มีอะไรไง
ฮะมันก็อยู่ในกองที่มึงลื้อๆมาเนี่ยมีหนูตรงหนูตายหรือเปล่า ไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ยอะไร น่าอะไร น่ะ แค่นี้มึงยังมองไม่เห็นเลย พวกมึงนั่งนี่มึงไม่ได้กลิ่นกันเลยเหรอวะแล้วน่ะไม่ใช่หนูเหรอ อู้มึง
ใช่ไหมหรอ เหรออ้าว
ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ยังไงเนี่ยก่อนปีใหม่ ผมเคลียร์งานอู่โล่งอยู่แล้วปีหน้าก็จะได้ลื่นปื้นลื่นปื้นนะฮะ เหมือนทุกปีครับธันวาเราจะเคลียร์งานออกอย่างเดียว เราจะไม่ค่อยรับงานเข้าเท่าไหร่ นะครับ น้ารับเรียวไทม์ไหมครับคืออะไรวะ นะครับ อยากจัด New Yaris 2013 ให้วิ่งจบๆเท่าไหร่ครับคุณออฟวุฒิไคเปิดงบมาครับผมทำให้ตามงบที่มีครับ เราจะทำให้ตามงบที่มีให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวพามาดู S1 ขอ18ใส่กองถ้าเกิดรถไม่ได้ต้องการอากาศเร็วขึ้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับ กูก็ตอบแต่อย่างเงี้ยแล้วจะขายของได้ยังไง Vios 12 เปลี่ยนสี 30,000 กว่าบาทครับ นี่ S1 ผมเล็บก้านแบบนี้ ขอ18เห็นไหม ออกแบบนี้นะครับ 30,000 กว่าบาทพร้อมยางโหดๆแบบนี้ครับ นะครับ แล้วก็จะมีล้อแท้นี่คือล้อแท้ เนื้อมันก็จะแตกต่างไปอันนี้คือแท้ นะครับนี่คือแท้ ใน S1 แท้ 100% เลยนี่มันก็จะหล่อๆออร่ามันก็จะออกแบบนี้ นะฮะ ล้อแท้มันก็จะดูออกนะ
แท้มันก็จะแท้ไง
แท้มันก็จะแท้แหละนะ
ไอ้เงา
แท้มันก็จะแท้นะฮะเทียมมันก็จะเทียม อันนี้คืองานเทียมตัวดีสุดแล้ว นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ 8.5 9.5 10.5 อะไรเงี้ยนะครับ มีทุกสเปคครับเข้ามาได้เลย นะฮะ อันนี้ใครสั่งไว้เนี่ยขอบ17เสร็จแล้วนะ ขอบ17แดงแก้ว AZC นะ แดงแก้วตอนนี้ของใหม่นะครับล้อ S1 ล้อ S1 18ของใหม่อยู่ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับถ้าชุดนี้เนี่ยผมขายอยู่ 70,000 นะครับสเปคใส่รถรุ่นใหม่ๆได้เลยขับหน้านะครับ หน้า8ครึ่งหลัง9สวยจัดยางสวยกิ๊บ นะครับตอนนี้ล้อใหม่แพงมากนะครับ ล้อใหม่แพงมากบอกเลย นะครับ ลิ้นหน้า ฮะ ลิ้นหน้าสีอะไร
คาร์บอนครับ
เจอยัง
เจอแล้ว
ให้ดูคืองานที่อื่นนะไม่ใช่งานผม กดดันเจ้าของรถเผื่อเขาจะเปลี่ยน เผื่อเขาจะเปลี่ยนเป็นงานผมอะ หางานสวยๆใส่ดีกว่าห่างเบี้ยวๆบูด
พี่เอาไง กิ๊บไม่มีอ่ะ
อะไรของมึงอีกอะปัญหาอะไรของมึงอีก
ไม่ผมนึกว่าใส่อันเก่าไปก่อนใส่อันใหม่คลิปมันไม่พอนะ เด็กมันหนักนะ เดี๋ยวหลุด
แล้วไม่มีอะไรที่มันแปลงได้เหรอ
เนี่ย
ฮะไม่มีอะไรที่มันยึดได้เหรอ ถ่ายรูปยังคุณโอม ถ่ายรูปยังแผ่นใต้ท้อง
ยังมันยังไม่เอามาใหม่เลย
ลองหยิบมากับพี่
นะไปหยิบมา
ตอนใหม่เลยนะ
แค่นี้เกี่ยวไหมแค่นี้ดีกว่าไหม
ตัวเหล็กอ่ะก็เอาไปตัวมุมอ่ะที่รับน้ำหนักอ่ะตัวนี้
นะ สงประภาดอนเมืองครับอยู่สงประภาดอนเมืองโอเคจ้า